เข้าสู่ช่วงการสัมภาษณ์พูดคุยในรายการตามรอยพ่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเราติดตามรอยทางแห่งพระอัจฉริยภาพด้านการสื่อสารมา4วันแล้วตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้ตรงกับวันศุกร์แล้วและวิทยากรท่านนี้ก็ยังคงให้เกียรติร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะคุณมนัสทรงแสงอดีตรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขตอนนี้คุณมนัสอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณมนัสค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้ฟังทางบ้านครับผม
ค่ะคุณมนัสค่ะวันนี้เราจะเริ่มต้นเรื่องราวกันตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมซึ่งเป็นข่าวร้ายที่สุดเป็นข่าวที่นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจที่สุดของประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะนั่นคือพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตแต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าคำสอนของพระองค์ท่านที่พระราชทานมาตลอดที่พระองค์ท่านเนี่ยนะคะดูแลประชาชนมา70 ปีอยากให้คุณมนัสเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าหลังจากพระองค์ท่านสวรรคตแล้ววงการการสื่อสารมีการปรับขยับตัวอย่างไรเพื่อที่จะสานต่อให้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการป้องกันภัยพิบัติหรือเป็นเครื่องมือในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนคะ
ครับก็เป็นข่าวที่ใหญ่นะครับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับก็คือวันที่ 13 ตุลาคม 2559 นะครับเป็นความสูญเสีย พวกเราทำอย่างไรครับเมื่อทราบข่าวนะครับก็มีการแจ้งนะครับในความถี่ว่าเราต้องถวายความอาลัยกับพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นการใช้ระบบวิทยุของเราทุกระบบที่มีอยู่นี่ก็ขอให้ใช้อย่างมีระเบียบวินัยเป็นพิเศษก็คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าไปพูดจาเล่นเหมือนกับในยามปกตินะครับก็เรียกว่าถวายความเคารพนะครับถวายสักการะพระองค์ท่านในการที่พระองค์ท่านได้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับด้วยความอาลัยยิ่งของพวกเรานะครับด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพราะฉะนั้น ในส่วนที่เราคิดว่าเราจะทำเพื่อพระองค์ท่านเป็นในช่วงท้ายนี้ก็คืออยากจะทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เราปรึกษาหารือกันก็คือทำยังไงเราจะไปช่วยนะครับในกิจกรรมที่บริเวณปริมณฑลที่ท้องสนามหลวง
ค่ะ
ก็ได้ประสานไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันว่าทางภาคประชาชนที่มีวิทยุอยู่อาจจะช่วยอำนวยความสะดวกหรือเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่ประชาชนจะเข้าไปถวายสักการะของ พระองค์ท่านนะครับก็ได้ปรึกษากันแล้วก็ได้มีการตั้งศูนย์ตั้งสถานีของวิทยุสมัครเล่นที่ศูนย์ของตำรวจนะครับของสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งอยู่หน้าประตูวิเศษชัยศรีนะครับหนึ่งที่แล้วก็ประสานกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งก็มีโครงการที่ทำเป็น Volunteer for Dad ก็คือหมายถึงว่าเป็นจุดที่รับสมัครอาสาสมัครทุกประเภทนะครับที่จะเข้าไปช่วย ทำความดีเพื่อพ่อนะครับก็จะมีตัวหนังสือข้างหลังว่าทำความดีเพื่อพ่อก็จะสมัครเข้าไปก็แล้วแต่ความถนัดจะช่วยเขายกของช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการบอกเส้นทางอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พอ พวกเราก็เข้าไปตั้งศูนย์อยู่ที่หอประชุมศรีบูรพาด้วยนะครับเป็นศูนย์วิทยุเรียกว่า
ค่ะ
Hotel Sierra One Alpha Bravo สนามหลวงนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อของวิทยุสมัครเล่น Hotel Sierra One Alpha Bravo นี่ก็เป็นชื่อศูนย์ควบคุมข่ายของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เราก็ไปตั้งศูนย์อยู่ที่นั่นนะครับแล้วสมาชิกก็ไปลงทะเบียนที่นั่นแล้วก็กระจาย อยู่ในทั่วพื้นที่สนามหลวงนะครับก็มีวันประมาณ 70-80 คนแรกๆนะครับเยอะๆตอนประชาชนไปเยอะๆเราก็มีอาสาสมัครค่อนข้างเยอะเพื่อไปรองรับให้ได้ก็ช่วยเรื่องแจกอาหารบ้างช่วยดูแลความเรียบร้อยอะไรต่างๆแนะนำเส้นทาง
ค่ะ
เวลาการแต่งกายไม่เรียบร้อยก็มีการแนะนำให้ไปเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆก็มีจุดอะไรต่างๆให้อันนั้นก็ประชาชนก็จะได้ประโยชน์ครับในการที่พวกเราเข้าไปช่วยก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระองค์ท่านเราก็อยากจะทำเพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรครับมีส่วนหนึ่งที่เห็นว่าประชาชนเวลาเดินทางนั้นจะเดินทางกลับค่อนข้างยากนะครับหมายถึงยังไงหมายถึงว่าหลังจากที่เข้าไปกราบพระบรมศพที่หน้าพระบรมโกศในพระบรมมหาราชวังเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมานะครับที่ประตูเทวาภิรมย์นะครับทางด้าน ท่าราชวรดิตก็จะมีคนออกมาแล้วก็เดินทางมานั้นก็มีดร.อาทรนะครับจันทวิมลนี่ก็ได้ประสานว่าเอ๊ะอย่างนี้เราต้องหารถเพิ่มขึ้นนะครับก็มีการไปจัดหารถสองแถวไปวิ่งในช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆเขาวิ่งรับส่งผู้โดยสารเป็นวงกลมรอบอันนั้นนะครับจากประตูเทวาภิรมย์ก็ไปกรมรักษาดินแดนออกไปทางด้านพาหุรัตน์ไปเสาชิงช้ามาถนนราชดำเนินแล้วก็วนกลับไปทางธรรมศาสตร์ถนนท่าพระจันทร์ไปประตูเทวาภิรมย์เนี่ยก็เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มีนักวิทย์สมัครเล่นไปช่วยประสานงานช่วยดูแลช่วยอำนวยความสะดวกให้เราทำทุกอย่างในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วนักวิทย์สมัครเล่นที่มาช่วยนี่ก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจริงๆนะครับก็มาก็ไปทำอย่างเรียบร้อยก็ต้อนรับ เรียกว่าต้อนรับแขกของพระราชานะครับก็หมายถึงว่าทุกคนประชาชนที่มานี่ก็เปรียบเสมือนเป็นแขกของพระองค์ท่านนะครับที่มาถวายสักการะพระองค์ท่านอันนี้ก็เราก็ทำมาตลอดนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับที่ท้องสนามหลวง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่หอประชุมศรีบูรพาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะคือเท่าที่เราฟังคุณมนัสเนี่ยนะคะนอกเหนือจากการปฏิบัติในหน้าที่ตอนที่ยังเป็นรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขหรือถึงแม้วันนี้เนี่ยนะคะเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับแวดวงการสื่อสารมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นขออนุญาตถามคุณมนัสนิดนึงค่ะสิ่งที่ทำให้ท่านยังคงเห็นคุณค่าของการสื่อสารโดยยึดมั่นคำพ่อสอนคือสิ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานให้คุณมนัสคิดว่าพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทหรือคำสอนองค์ไหนเรื่องใดที่เป็นหลักธรรมยึดครองหัวใจของเราให้เห็นคุณค่าของการสื่อสารและเห็นคุณค่าของคำสอนพระองค์ท่านอยู่จนถึงทุกวันนี้คะ
พระองค์ท่านสอนเรื่องการสื่อสารนี่ลึกซึ้งมากนะครับพระองค์ท่านบอกตามพระบรมราโชวาทพระองค์ท่านบอกว่าให้เลือกเฟ้นการสื่อสารที่ดีมีประสิทธิภาพมาปรับปรุงใช้ด้วยความฉลาดริเริ่มนะครับ ด้วยความฉลาดริเริ่มให้พอเหมาะสมกับฐานะของประเทศของเราอันนี้ก็อยู่ในใจของพวกเราผมเองผมเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในช่วงหนึ่งนะครับหลังที่เกษียณแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญช่วยทางงานทางด้านศูนย์เตือนภัยอยู่ก็พยายามที่จะบอกว่า ระบบสื่อสารที่เรามีอยู่นี้ก็พยายามจะใช้ให้เต็มที่แล้วก็ใช้อย่างมีระเบียบวินัยนะครับใช้ให้คุ้มค่าที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ร่วมกันนะครับในการที่จะประสานกับภาคประชาชนประสานกันต่างๆในการที่จะให้สื่อสารของเราเดินหน้าไปได้ ก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเช่นเดียวกันนะครับที่พระองค์ท่านมีพระราชดำรัสหรือมีพระบรมราโชวาทออกมานั้นนึกถึงทีไรก็ยังคิดถึงพระองค์ท่านอยู่นะครับอยู่ในหัวใจของพวกเราเพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารที่มีระเบียบวินัยที่ อยู่ในกรอบระเบียบวินัยเนี่ยก็เป็นส่วนที่อยากจะบอกนักวิทย์สมัครเล่นที่บังเอิญอาจจะได้ฟังรายการนี้อยู่ก็ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ประเทศชาติของเราดำเนินการต่อไปได้ก็คือความเข้มแข็งของประชาชนนะครับในการที่จะมาร่วมกันสอดส่องดูแลในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติในเรื่องของเหตุการณ์อะไรต่างๆอุบัติเหตุเรื่องอะไรต่างๆถ้าเราช่วยกันสอดส่องช่วยเป็นธุระนะครับโดยมี นักวิทย์สมัครเล่นที่มีวิทยุสื่อสารอยู่เป็น 3-4 แสนคนถ้าเราร่วมมือกันจริงๆเป็นหูเป็นตาให้กับทางราชการผมเชื่อว่าโจรผู้ร้ายหรืออะไรต่างๆที่ออกไปเยอะแยะนั้นคงลดลงได้นะครับ
ค่ะ
ประกอบกับทางราชการเองก็ต้องยื่นมือไปให้พวกเรานะครับนักวิทย์สมัครเล่นเวลาแจ้งอะไรไปทางราชการก็ต้องรับไปดำเนินการเพราะบางครั้งนักวิทย์สมัครเล่นหลายคนก็บ่นเหมือนกันว่าเวลาเราก็ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการที่จะทำความดีพอเจอเหตุการณ์ที่มันเกิดอุบัติเหตุรถชนหรืออะไรต่างๆเราแจ้งไปทางราชการบางทีเขาค่อนข้างจะช้านะครับก็มีบ่นๆมาแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นเพราะเราก็ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของกล้องของอะไรต่างๆประกอบกับเรามีวิทยุด้วยเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ทางราชการนั้นได้เห็นประโยชน์ในการที่ประชาชนนั้นตอนนี้เขาเริ่มเห็นประโยชน์อย่างศูนย์เตือนภัยนี้เขาก็เห็นประโยชน์ในการวิทยุสมัครเล่นหรือวิทยุความถี่ภาคประชาชนวิทยุเครื่องแดงที่ไปสร้างเครือข่ายนะครับในแต่ละจังหวัดไว้ว่าพวกนี้ก็เป็นเครือข่ายของศูนย์เตือนภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งย้ายสังกัดจากเดิมนั้นอยู่กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตอนหลังก็มีการปรับเปลี่ยนกระทรวงนะครับจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็เป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็มีการย้ายศูนย์เตือนภัยไปอยู่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เห็นความสำคัญว่าวิทยุสมัครเล่นที่พระองค์ท่านทรงฟูมฟักทรงสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นนั้นก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในการที่ทำหน้าที่ในการรายงานเหตุการณ์ต่างๆนะครับเครือข่ายก็ทำหน้าที่อยู่3อย่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างแรกก็คือสังเกตเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนตกหนักหรือน้ำท่วมฉับพลันน้ำมีสิ่งผิดปกติต่างๆก็สามารถแจ้งเข้าไปกับทางราชการได้ศูนย์เตือนภัยก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรฟรีนะครับสามารถจะโทรได้ก็คือ 192 อันนี้ก็เป็นการประกอบกันระหว่างเครือข่ายที่มีเป็นนักวิทยุสมัครเล่นการแจ้งเข้ามาถ้าอยู่ไกลๆมากๆมันก็วิทยุบางทีอาจจะไม่ถึงก็จะใช้โทรศัพท์โทรฟรี192นะครับเป็นเบอร์ของศูนย์เตือนภัยสามารถแจ้งเหตุการณ์ได้หน้าที่ที่2ก็คือเมื่อมีข่าวว่าจะต้องเตือนว่าพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่ตรงไหนภัยอาจจะเกิดขึ้นนะครับพวกเครือข่ายพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ในการรับข่าวจากศูนย์เตือนภัย นะครับไปช่วยกระจายข่าวในพื้นที่แล้วหน้าที่ที่3นี่ก็ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทอย่างชัดเจนก็คือเป็นระบบสื่อสารอัจฉริยะก็คือวิทยุสมัครเล่นเนี่ยสามารถจะไปใช้แอปพลิเคชันใช้อะไรต่างๆนะครับที่สามารถใช้ได้แต่ถ้าใช้ไม่ได้จริงๆก็กลับมาใช้วิทยุสื่อสารและใช้ความถี่ของสมัครเล่นก็เรียกว่าประกอบกันทุกอย่างที่ออกมานี้ถ้าทางราชการเห็นประโยชน์ ก็สามารถจะเอาไปใช้ได้นะครับพอดีผมเองผมก็เป็นนายกสมาคมเพื่อนเตือนภัยอยู่ด้วยก็คือสร้างประชาชนขึ้นมาเครือข่ายพวกนี้เพราะว่าได้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านได้ติดตามการทรงงานของพระองค์ท่านก็เห็นว่าพระองค์ท่านทำมาตั้ง70ปีพระองค์ท่านไม่มีเวลาว่างเลยกลางค่ำกลางคืนพระองค์ท่านก็ยังติดต่อสื่อสารยังพระราชทานคำแนะนำอะไรเกือบตลอดเวลาแล้วเราเป็นพระสงฆ์นิกรเราทำงานแค่นี้ผมว่ามันยังน้อยไปต้องช่วยกันเยอะกว่านี้ ประเทศชาติมันจะได้ดำเนินการหรือเจริญมากขึ้นนะครับ
ค่ะคุณมนัสค่ะเพื่อให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นคือเมื่อ 2-3 ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยถึงความยากลำบากการสื่อสารในอดีตหลายๆคนเห็นภาพแล้วเห็นความสำคัญของวิทยุสมัครเล่นแต่พอการเวลาผ่านมาปีนี้ 2560 บางคนบอกว่าเราใช้การสื่อสารที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีก็ได้เราใช้ไลน์ก็ได้เราใช้โทรศัพท์ก็ได้เราใช้ช่องทางอื่นๆในการสื่อสารก็ได้คุณค่าของวิทยุสมัครเล่นยังคงเข้มข้นทางคุณค่าเหมือนครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงฟูมฟักเอาไว้หรือไม่
จริงๆแล้วนะครับถึงแม้เทคโนโลยีจะไปไกลขนาดไหนจะเป็นมี 4G LTE หรือเป็นระบบที่มันใหม่ที่เขาสามารถส่งภาพส่งเสียงส่งภาพเคลื่อนไหวอะไรได้ส่งวิดีโออะไรต่างๆได้แต่จริงๆแล้วเวลามันเกิดเหตุเกิดไฟขึ้นมาพระองค์ท่านบอกไว้เลยพระองค์ท่านได้พระราชทานคำแนะนำไว้เลยนะครับในช่วงที่เกิดดินโคลนถล่มที่จังหวัดอุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับพระองค์ท่านบอกว่าอย่าไปคิดว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มันจะใช้ได้ตลอดเวลาหรือทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นวิทยุสมัครเล่นนี้ยังคงเป็นประโยชน์หรือวิทยุวอกกี้ทอกกี้ที่ใช้ความถี่วิทยุในการติดต่อสื่อสารนั้นยังคงมีประโยชน์ไปอีกนานเท่านานเพราะว่าการวางแผนเรื่องระบบสื่อสารนั้นพระองค์ท่านแนะนำว่าควรจะมีหลายๆระบบไว้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกเพราะว่าถ้าเทคโนโลยีสูงๆใช้ไม่ได้ก็ต้องกลับมานะครับมาใช้เทคโนโลยีเดิมถึงแม้จะเป็น low tech หรือเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะไม่ได้ทันสมัยมากนักแต่ก็ใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่า จะเกิดไฟดับหรืออะไรต่างๆเพราะว่ามันจะมีแบตเตอรี่สำรองอะไรพวกนี้นะครับในการที่มาใช้งานเพราะฉะนั้นวิทยุสมัครเล่นไม่มีวันตายครับมันจะมีการพัฒนาไปทางดาวเทียมไปทางอะไรต่างๆนะครับในต่างประเทศเขาก็มีติดต่อผ่านดาวเทียมติดต่ออะไรอันนั้นก็จะเป็นข่ายสื่อสารสำรองที่ ยั่งยืนนะครับแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าผม ผมคิดว่าเป็นข่ายสื่อสารที่คู่ขนานนี่ถูกต้องที่สุดเพราะว่าทางราชการทางท่านก็ตั้งงบประมาณก็ซื้อเข้าไปนะครับ ระบบใหม่ๆแอปพลิเคชันต่างๆอะไรต่างๆที่ทำมาแต่ระบบวิทยุสมัครเล่นมีความเหนือกว่าวิทยุราชการอยู่อย่างหนึ่งท่านทราบไหมครับว่าคืออะไร
อะไรคะ
ใจครับ
อืมค่ะ
ใจนะครับพระองค์ท่านบอกว่าพวกนักวิทยุสมัครเล่นเขามีใจที่ตั้งใจที่อยากจะทำเพราะฉะนั้นค่ำมืดดึกดื่นยังไงก็ตามถึงแม้จะต้องควักกระเป๋าลงทุนตั้งเสาทำอะไรต่างๆเขามีใจที่อยากจะทำเพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วเขาพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติด้วยใจนี่เองเขาพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติไม่ว่าค่ำมืดดึกดื่นยังไงก็ตามเขาไปช่วยเขาอยากจะช่วยเพราะพระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาเยอะแยะพวกเราเองก็ติดตามการทรงงานของพระองค์ท่านและเราก็คิดว่า เรายินดีที่จะไปทำนะครับเสียสละเงินเสียสละทองเสียสละเวลาที่ จะไปร่วมครั้งนี้
ค่ะ
เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับดังที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสกับข้าราชบริพารที่ใกล้ชิดพระองค์ท่านพระองค์ท่านบอกว่าการทำงานกับพระองค์ท่านจะไม่ได้อะไรตอบแทนนอกจากความภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ให้เขาเพราะฉะนั้นสิ่งตอบแทนที่พระองค์ท่านจะให้ข้าราชบริพารพระองค์ท่านบอกว่าจะไม่มีอะไรตอบแทนให้เหมือนกับการที่พระองค์ท่านบอกว่าการปิดทองหลังพระพระองค์ท่านพูดปิดทองหลังพระจริงๆก็คือทำไปเถิดพระองค์ท่านบอกว่าการปิดทองหลังพระนี่ก็ทำด้านหน้านั้นทองด้านหน้าเหรียญนั้นมีสองด้านด้านหน้านั้นคนเห็นเยอะแยะหมดแต่ด้านหลังนั้นคนไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่มีใครอยากทำเพราะจะไม่ได้รับการชมเชยไม่ได้รับการปูนบำเหน็จอะไรต่างๆแต่ก็ต้องทำเพราะฉะนั้นคนที่ปิดทองหลังพระนี่ก็ต้องมีความเข้าใจว่าทำแล้วต้องไม่มีใครได้รู้ก็ไม่เป็นไรแต่จะได้ก็คือความภาคภูมิใจที่เราได้ทำความดีอยู่ในใจของพวกเราเพราะฉะนั้นวิทยุสมัครเล่นมีความโดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งซึ่งผมยังยึดว่าต่อไปนี้ก็ยังมีตลอดไปนะครับคงไม่ล่มสลายไปง่ายๆก็คือมีใจนะครับใจที่อยากจะทำอยากจะช่วยเหลือประชาชนเวลาก็เดือดร้อนในแรงต่างผมเองไม่ได้เข้าไปร่วมช่วยที่ตอนเกิดสึนามิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปี 2547 นะครับ ก็ไปในพื้นที่ก็เห็นโอ้ประชาชนเขาเสียหายเยอะแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ระบบวิทยุสมัครเล่นเข้าไปช่วยติดตั้งศูนย์ติดตั้ง repeater อะไรให้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในช่วงแรกนะ แล้วพอหลังจากที่เหตุการณ์มันสงบลงก็ภาคราชการก็เอาระบบเข้าไปติดตั้งก็ทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางก็สามารถจะช่วยได้ต่อเนื่องกันไป
ค่ะวันนี้ถือว่าทางรายการได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากคุณมนัส ทรงแสงนะคะที่ทำให้เราได้เรียนรู้รอยทางของพระองค์ท่านรอยทางแห่งพระอัจฉริยภาพและที่สำคัญยังเป็นคุณค่าและความสำคัญของวิทยุสื่อสารด้วยโอกาสนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ